สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณคือชาวธาตุไฟเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ น่าจะเหมือนกับ มันเป็นมันมันเป็นการศึกษาบางคนอยู่อยู่อยู่ไกลกันมากๆนะคะเอ่อ ทำได้เพียงแต่ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ มีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้แก่กันสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ ด้วยความที่มีไพ่เด็กถือเหรียญกับไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ต่อไป แต่เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะอยู่แบบต่างประเทศเวลาไม่ตรงกัน นะคะ แล้วก็การงานของแต่ละคนก็ทำให้มีเวลาคุยกันน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะจืดชืดนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่า บางคนจะต้องจะต้องห่างไกลกันด้วยด้วยภาระหน้าที่ทางการงานด้วยนะคะเนาะบางคนก็อาจจะไปเรียนต่อศึกษาต่ออะไรประมาณนี้มันเลยทำให้ระยะทางเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นค่ะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ Judgment นะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นมีไพ่ของการ มีไพ่ของพลังงานใหม่ๆเข้ามา แล้วมีไพ่ของการสื่อสาร แล้วเลือกที่จะไปในทิศทางไหนสักที่หนึ่งนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้ สำหรับคนที่อยู่ไกลกันต้อง ต้องเคลียร์ใจกันให้ดีนะคะต้องคุยกันต้องเคลียร์ใจกันให้ดีเพราะว่า ไม่รู้สึกว่าพลังงานจากฝั่งเขาและฝั่งคุณอาจจะเป็นทั้งสองฝั่งหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ที่จะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามันถึงเวลาแล้วที่ที่ความสัมพันธ์จะต้องเลือกไปในทิศทางไหนทิศทางหนึ่งซึ่ง มันจะมีการพูดคุยกัน มันจะมีการติดต่อมันจะมีการพูดคุยมันจะมีการ สื่อสารนะคะเพื่อที่จะ เลือก นะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะยุติ ไหม นะคะอืมก็เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกเนาะว่าความสัมพันธ์มัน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 ค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆสำหรับ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา แล้วก็ มันไม่มีทางเลยที่จะวนกลับมาในเร็วๆนี้ แล้วบวกซึ่งมัน แล้วบวกกับไพ่ของช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี้ยค่ะ มันมีไพ่ของพลังงานใหม่ๆเข้ามา มันไม่ได้บอกนะว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขา หรืออาจจะเข้ามาทั้งสองฝั่ง หรืออาจจะไม่เข้ามาเลยก็ได้ แต่ว่ามันเป็นแนวโน้มพลังงานของไพ่ ดังนั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าจะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตาม แล้วก็จะมีการพูดคุยตกลงเพื่อที่จะโอเคจบความสัมพันธ์ แล้วก็แยกย้ายอะนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ <coughs> อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะคุยกับชาว โอ้ ขึ้นมาทุกธาตุเลยนะ ดินน้ำลมไฟนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่า ในอนาคตเอาคำอะ อย่างที่บอกเนาะ เอ่อ มันจะมีพลังงานใหม่เข้ามาก็จริง แต่พลังงานใหม่ที่เข้ามานั้น มันจะดีกว่าพลังงานเดิมที่ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ เหมือนกับเหมือนกับเป็นทางลัดอะเหมือนกับเวลาเราแบบขึ้นทางด่วนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แต่ไม่อยากจะบอกว่าต้องดูให้ดีด้วย มันน่ากลัวนะพลังงานที่ที่ที่มาใหม่แล้วมาอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมาเร็วมันก็ไปเร็วได้นะคะ มันจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไพ่ก็บอกว่าให้ดูดีๆ เขาอาจจะแอบใครมาก็ได้ หรือคุณอาจจะแอบใครก็ได้ นะคะ มีไพ่ของครอบครัว มีไพ่ของอะไรแบบนี้ขึ้นมา สิบเหรียญ สี่ ไม้เท้าและเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆที่เข้ามา มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งเข้ามา แบบจริงใจนะคะ และเข้ามาแบบหลอกลวง ดังนั้นต้องดูให้ดีๆ ไพ่เตือนแล้วนะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ Lover นะคะ สามเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Empress นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่ทาโร่แนะนำว่าระมัดระวังคนที่เข้ามาใหม่ โดยเฉพาะคนที่ ได้เจอกันจากการทำงาน การดีลงาน connection ต่างๆนะคะ เรารู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีที่ได้คุย รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดี รู้สึกว่าเขาแบบว่า เออ ดูแลเราดีนะ มีความรู้ดีนะ แนะนำเราดีนะ แต่ว่าความรู้สึกดีนั้นมันจะกลับกลายแปรเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ คนที่เข้ามา ถ้าหากว่าเข้ามาทางด้านนี้ คุณต้องดูดีๆว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่า มีคู่แล้วหรือเปล่า นะคะ เป็น เป็นไพ่ของคนที่มีครอบครัวแล้ว ดังนั้นคุณต้องดูดีๆ ระมัดระวังหัวใจตัวเองด้วย แล้วก็การที่จะทำความรู้จักหรือว่าสนิทสนมกับใคร นะคะ ต้องดูให้ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่เตือนแล้วนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ